ว่าใครว่าในเฟซเราในช่อง YouTube เรา stream ยัง เชีย stream แล้วโอเค ต่อนะ Among Us ต่อ โอเค ทำไมมันขยะยังไงก็ไม่ต้องสนใจครับไม่จะขยะยังไงก็ ไม่มีหูฟัง donate คนละนิดคนละน้อยเพื่อบริจาคหูฟังก็ได้นะฮะโอเค ผมชอบแบบ ห้องที่มีคนเยอะๆแล้วแบบมาแล้วไปเลยอะไรเงี้ย คิด มิล่าแล้วกัน โอเค Common Task แค่อันเดียวนะ Common Task แค่อันเดียว ปิดการโหวตแล้วก็เปิดเนี่ยนะว่า ใครออกและเป็นอะไร โอเค โอเค impostor สองคนเหมือนเดิม task พอดีครับไป โอเค ไม่มีสแกนนะฮะ เอ้าเชี่ยเปิดมาก็ตัดไฟเลย โอเคเปิดไฟแล้ว Enter ID code ครับแป๊บ โอเค ทีนี้เราก็ต้องเข้า reactor อย่างเดียวแล้ว เฮ้ย สีส้ม สีส้ม Not me yes สีส้ม สีส้ม Orange นะ O R A N A ครับ Orange 100 Orange 100% นะฮะ สีส้ม 100% นะครับ ไม่ต้องแก้ตัวแล้ว เมื่อกี้นี่คือแบบกำลังจะเดินไปห้อง reactor ใช่ไหม แล้วแม่ง อ้าวเชี่ยออกเลย ลิฟ โถ่เอ้ย ลังกูข้าม ครับ อ้าว หมูสีดำก็ไปสอง คือ impostor สองคนไง แล้วคนแม่งน้อย อ้าว เกมไวมากตานี้เกมไว ตาหนึ่งคิด โอเคมันก็จะเปลี่ยนห้องไปเรื่อยๆนะถ้าห้องคนมันไม่เข้าออกสม่ำเสมอก็จะเปลี่ยนไปเรื่อยๆ เล่นโปลัสดีกว่า มันบอกเลยว่าเป็นโปลัส มาก impostor หนึ่งคน มันก็ยัง5อยู่ดี เอา10ไปเฟรมหนึ่ง ที่8คนนะ ยังชื่อลักกี้เหมือนเดิมฮะลักกี้แต่ไม่ลักกี้ฮะ ชื่อลักกี้แต่ว่าไม่ลักกี้อ่ะคุณผู้ชมนะ เริ่มแล้วโอเค ping 800 ping 1,100เมื่อกี้ยังเห็นอยู่ แวบๆขึ้นนะ โอ้ยชิบหาย เป็น impostor ครับอ่ะ นี่เติมไม่ถูก ครับมาตรงนี้ ตัดไป no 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 แพมแพม no problem โอเค where เอ้ยใครพูดใครเป็นคนประกาศสีเขียว where ไฮเวย์ฮะที่ไฮเวย์ แอด O2 ฉันอยู่ที่ O2 อ่ะ skip ไปก่อนครับเนียนๆและเนียนๆด้วยเนียน ไอเวสแอดแมทเบรฮะ yellow but skip นะฮะ บอกแค่ที่อยู่ว่าเราอยู่ตรงไหนแล้วก็ไปเลย โดย นี่ฮะ โอ้โหเอ้ยสีแดงว่ะสีแดงว่ะสีแดงว่ะ สีแดงไงคือคนต่อไปที่จะปิดปาก ไปที่ห้อง specimen ตัดไป ปิดประตูปิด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  แล้วก็ปิด โอ เค มีคนอยู่ไหม อยู่ โอเค ไฟยังไม่ติดครับ ไม่มีคนมา โอเค มา โอเค โอเค เฮ้ยไม่ต้องฝั่งนี้ ตัด reactor ไป กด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  เงียบ เรียตัด reactor สแกนค้างอี สีเทาเสร็จแล้วสีเทาเสร็จแล้วสีเทาสีเทาสีเทา เรียบร้อย มีอยู่นั้นไหมมี อยู่ห้องกล้องห้องกล้อง เห็นแล้วนะเห็นแล้วตรงนี้เอง สีเหลืองอยู่คนเดียวนะ นี่นะตามเป็นหมู่ไป เห็นว่าสีเหลืองอย่างนี้ไม่ใช่หรือ สีเหลืองอยู่ตรงนี้ เอาไหมเอาไหมเอาไหม เอาไหม อย่าตามอ่ะอย่าตามอย่าตามมาก อย่าตามมากนะ ปึ๊บ โอ้อะไรเนี่ย What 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 เพื่อ ควบคุมเพื่อ Blue มี บริษัทอ้าว อ้าว How No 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 yes ไปมับมึง ไปไม่ต้องแก้ตัวแล้ว แค่นี้แหละมันก็เหลือ3อีก2คิวก็ชนะแล้ว อ้าว เคียปิดปากไปได้1คนครับ impostor 1คนนะเออไปแม่งคนเดียว เรียบร้อยครับ เช็คเครื่องก่อน เฮ้ย ตัดไฟ มีใครอยู่ไหมไม่มี อยู่อ่ะเฮ้ยกูดาว ไป เปิดไฟก่อน มันจะตามไปนายไปทุกที่เลย ตรงนี้มันซ่อมไม่ ดาว โอ้โห นั่นแหละ มับตรงซามา มับตรงซามา เลคเตอร์ เรียบร้อย รู โอเค จีไป เฮ้ยอมรับก็ได้โอ้โห จะเล่นเหมือนนี่ โปลัสเล่นสนุกนะ ออกใหม่ โอเคนะครับ ห้องโปลัสละ 3ห้องเลย5คนโอ้เช็ด เนี่ย เต็ม เต็ม อ่ะก็เต็มไป เฮ้ย มับเต็ม มับตรงซามา4คนเท่าเดิม เงียบสนิทไป 6 คน6 คน เต็มเฮ้ยเอาจริงดิฮัลโหล7 คนเต็ม8 คน เลี้ยงเขาได้เถอะเต็ม เฮ้ย มันแย่งกันเข้าขนาดนั้นเลย8 คน เฮ้ย อ่ะ6 คน6 คน ก็ยังเต็ม เอาดีดี เขาไม่ได้นานแล้วนะ ทีนี้ไม่เห็นห้องเลยจ้า retry เช็ดแสดงว่าเน็ตกูกากแล้ว8 ห้องข้างล่างๆหน่อยเต็ม เฮ้ยเอาจริงดิฮัลโหล7 คนเต็ม8 คนข้างล่างนี่ เต็ม5 คนอะ5 คนไม่เข้าได้แน่ โอเค The scale นะฮะ มาเรื่อยๆมาเรื่อยๆมาเรื่อยๆ โอเค เอาเริ่มนะครับ impostor แค่2 คนนะครับ โอเค2 คนไม่ได้เป็น impostor เลย ไปห้องไฟครับซ่อม ไปซ่อมไฟครับ โอ้โห task โคตรเยอะแล้ว task แต่ละที่แม่งก็ไม่เท่ากัน โอเคแป๊บไฟ โอเค สีเขียว แวะมานี่แหละไปห้อง reactor แม่งเลยอะ2 3 4 5 6 7 8 10โอเค ที่เหลือแค่ cafeteria แล้วก็ navigation เอ๊ะสีเขียวสีเขียวสีเอ้ยออกซิเจน ออกซิเจนออกซิเจนออกซิเจนก่อน ยิบไหน1 2 7 3 8 6เฮ้ยไม่มีไปทางนู้นไม่มีไปทางนู้นไม่มีไปทางนู้น มีคนไปทางนู้นมีคนไปทางนู้น 1 2 3 7 8 What เอ๊ะเมื่อกี้ใครอยู่กับเรา น้ำตาลอยู่กับเราใช่น้ำตาลอยู่กับเรา แวะ ครับสีเขียวเข้มบอกว่า ให้ทุกคนมาดูเขาเปิดชิวนะ ก็โอเคไป จะต้องถามกันว่าที่ไหน ว่า ซึ่งจริงครับ ที่เม็ดเบร สามารถสงสัยใครไหมฮะ I did fix O2 me too คือสีน้ำตาลกับผมมาจะมาซ่อม O2 และสีเขียวมาพอดี แล้วก็กด report เลย self report เปล่าวะ เออเว้ย self report นี่ชิบหายนะ มีเวสไซแอนด์แบ็คครับ อ้าวสีดำอยู่ด้วยเหรอ IDK I don't know. I think imposter went not enough info ข้อมูลไม่มากพอกู skip ก่อน คือข้อมูลไม่มากพอ มันก็ทำอะไรไม่ได้อะมันจับ impostor ไม่ได้ skip นะฮะ impostor ยังสองอยู่เลยครับ โอ้โห ตอนนี้ impostor ยิ้มแล้วฮะอ่ะ ดูสีของอ่อนก่อนว่าทำชิว ไหน ทักไหมมีอ่ะ โอเค เชี่ย เอ้า สีเหลืองกับสีน้ำตาลไปนะ ให้ตายเถอะจอร์ดอ่ะ แล้ว
Shopee ใจป้ำเติมเงินมือถือให้ฟรีทุกค่าย
วันนี้ รับหน่อย
แค่โหลดแอป Shopee วันนี้ เปิดแอป
งั้นวันนี้พอแค่นี้แหละ พอแค่นี้อยากมาเล่นอยากมาแวะทักทาย Among Us เฉยๆนะแล้ววันนี้ก็ไปก่อนเลยบ๊ายบาย